สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมย้อนหลังให้นะคะ วันนี้ก็พาเข้าสวนอีกเหมือนเดิมแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นสวนหลังจากฝนตกแล้วนะคะ พอดีฝนตกลงมาแล้ว เดี๋ยวจะได้ทำการไถเพื่อจะปลูกข้าวโพดนะคะที่ตรงนี้ แต่หญ้าก็ยาวๆเนี่ยนะคะ ก็คือจะเข้ามาดูมาถอนหญ้า ถอนหญ้าประเภทนี้เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเถายาวมากๆ เวลาไถแล้วมันก็จะไปพันที่โรตารี่ของรถนะคะ ก็เลยต้องมาดูถอนเขาออกก่อน เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเถาประมาณนี้สวัสดีจ้าแมงกินูน แมงสวัสดีพี่ประนอม ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดียามเช้าวันพฤหัส สวัสดีครับพี่ประนอมจากคุณจง ขอบคุณมากๆนะคะ คุณจง ขอบคุณแมงกินูนด้วยจ้า ฝนตกแล้ว ก็เลยต้องมาดูถอนหญ้าที่มันเป็นเถายาวๆ เดี๋ยวจะได้มาไถขอบคุณนะคะ ขอบคุณสี่ล้านดวงใจ แมงกินูนก็ทักทายพี่จง ยกมือสวัสดีมา คุณจงสวัสดียามเช้าครับพี่แมงกินูนขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะ พาชมทุ่งหญ้ากันแต่เช้าเลย <laughs> ขอบคุณจ้าแมงกินูน ขอบคุณดอกไม้สามสีจ้าแต่ถอนง่ายอยู่นะเนี่ย เพราะว่าฝนตกลงมาแล้วดินนิ่ม ถอนถอนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บออกทีหลัง แมงถึงโรงงานแล้วเหรอเนี่ย ใช่ไหมน่าจะใช่ เพราะว่าวันก่อนนู้นเคยเข้าไปดูไลฟ์นี่ถึงโรงงานแต่วัน <laughs> คุณจงก็ยังไม่ได้ออกเดินทางนะคะ แล้วคุณจงก็จะออกเดินทางสายสักนิดนึง สวัสดีจ้า พี่น้อมจากน้องตาย ขอบคุณมากๆจ้าน้องตาย สวัสดีจ้า ฝนหยุดยังพี่ประนอมแมงกินูนถาม มันหยุดแล้วอะจ้า แต่อากาศก็ยังครึ้มๆ แล้วมันก็จะมีบางครั้งก็ลงเม็ดปล่อยๆมาบ้าง ที่ผมยังตกอยู่เลย อ๋อเหรอ สวัสดีค่ะพี่พาร์ทขอบคุณมากๆนะคะ พี่พาร์ทพี่พาร์ทกับน้องพีเอ็นสวัสดีค่ะ ให้หัวใจสามสีดอกไม้ ดอกไม้หัวใจสามสีมานะคะ พี่พัดก็ทักทายแมงกินูน แมงกินูนก็ตกแต่เมื่อคืน อ๋อ งั้นคงจะเหมือนพี่เมื่อวันก่อน เมื่อวันก่อนนะที่บ้านพี่ตกตั้งแต่เที่ยงวันอะเที่ยงวันเรื่อยไปจนถึงทุ่มหนึ่งอะแต่ตกไม่หนักมากนะ สวัสดีจ้าคิมมี่ คิมมี่สวัสดีพี่ประนอม คิมมี่สวัสดีพี่พัด พี่พัดก็น้องกระต่าย น้องต่ายก็สวัสดีจ้าพี่ไวไวครีมมี่ก็สวัสดีน้องตาย คุณจงก็สวัสดีครับพี่ไวไวพี่พัดก็น้องครีมมี่ ขอบคุณห้าล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ